สวัสดีนะครับ ยามค่ำคืนนะครับค่ำคืน เดือนหงายป่ะไม่รู้นะครับ ไม่ได้ออกไปครับ วันนี้นะครับเราจะมา ดาวน์โหลด โมเดลต่างๆเนาะโมเดลต่างๆจาก 3D Warehouse นี่เห็นไหมถ้าโหลดตรงนี้ บางคนที่มีตั้งค่าตัวติดตั้งตัว Timber ต่างๆไว้แล้ว ก็จะโหลดได้ แต่ผมไม่ได้ติดตั้งนะครับ ผม บางคนบอกว่าทำไมเข้าไม่ได้แล้วเหรอครับ เราถ้าเข้าไม่ได้จังหวะรีบเร่งเร่งรีบนะ ผมบอกว่านี่ครับถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วเราก็ไปเข้าทางด้านนอกครับก็ดาวน์โหลดเข้ามาโดยไปที่ไหนเอ่ย ไปที่Google เนาะ Google นี่ไป แล้วก็ไป Google เลยไปที่ Google แล้วก็พิมพ์นะฮะผมปิดไปก่อนเนาะพิมพ์ 3D Warehouse 3D ผมนั่นไปละ 3D Warehouse แล้วกด double click ไปเลยนะครับ เราก็ไปตัวนี้ 3D Warehouse 3D Warehouse ปุ๊บ ตรงนี้เราเคยเข้าไว้ไหมเราถ้าเรามี Gmail เราก็นี่เลยเข้านี่เลยเข้ามานี่เลยครับ Sign in นี่ฮะ มันก็จะมีให้เราเข้า ถ้าเรามีอีเมล address เราสมัครใหม่เราก็จะมาตรงนี้ หรือเรามี Gmail แล้วมาเข้าตรงนี้ หรือเรามี Apple มีบักนัดมีอะไรต่างๆ ก็มาเข้าตรงนี้นะผมก็เข้าเลย Sign with Google นี่เห็นไหมมันก็จะมีชื่อผมเข้าด้วยบัญชีไหน มีบัญชีเดียวก็เข้านี่เห็นไหม มีหลายบัญชีเดี๋ยวเขาจับติดคุก นี่ก็มาละสมัยนี่นะโอเคนี่ผมก็มาละผมจะดาวน์โหลดเครนนะ CRANE นะมาแล้วก็ เอาให้ได้สักงานหนึ่งแล้วกันเนาะเรามีเป็นเครนเป็นเครนเป็น mobile crane นะ mobile เคลื่อนย้ายเนาะ mobile crane เรา ทำไมนะเขาเอาเครนเอาโมเดลเครนเข้ามาแล้ว มายืดมาหดยังไง เราก็มาดูกันเนาะเราก็มาดูกันนี่เอาตัวนี้มาดีกว่าตัวนี้มาตัวนี้มาเอา เครนฝรั่ง ดูเครนหล่อๆก็ได้ดูเครนฝรั่งหล่อๆกาโต้มีไหม ดูเครนตัวไหนเครนตัวเมื่อกี้ก็ได้นะเราก็เลือกเอาได้นะฮะ เอ๊ะไม่โหลดสักทีชักรำคาญแล้วใช่ไหมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะบอกนะ เลือกเอาที่เราชอบนะ อาจจะเอาตัวนี้ก็ได้ตัวที่เมื่อกี้ นะครับ ตัวเมื่อกี้มันน่าจะครบดีครบ ดีตัวนี้แล้วกันเนาะลองดูที่นี่เข้ามาคลิกมาแล้วก็เลือก โมเดลในเวอร์ชั่นไหนเวอร์ชั่นแล้วก็มานี่เลย2018เอ๊ะ18ไหม18 แล้วก็มาเลือกไว้ที่ไหน เดสก์ท็อปเนาะเดสก์ท็อป หน้าจอนะหน้าจอมาแล้วเราก็ไปดูซิว่าหน้าจอมีมาไหมแล้วก็ไปเปิดดูซิ เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้นี่มาแล้วจึ๊กกึกมาแล้วหมุนติ้ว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 เลยมาแล้วจะครู่นะครับ มาแล้ว ดมยานะครับ ไม่ได้ชราภาพนะครับแต่ว่า มาแล้วครับเป็นเครนเนาะเครนฝรั่งด้วยปั๊บเราก็มาดูกันว่าเราจะยืดจะหดยังไงเห็นไหม ปั๊บนี่เขาทำให้เราเป็น เห็นไหมเขาทำให้เราเป็นชิ้นชิ้นแล้วสบายนะเพียงแต่ตัวนี้เราก็มา เวลาเราจะยืดหดอาจจะใช้เทคนิคนิดนึง เนาะ เห็นไหมแล้วก็ เห็นไหมแล้วก็มูฟปุ๊บดูซิว่าจุดหมุนอยู่ตรงไหน แหมเครนฝรั่งหาจุดหมุนยากนิดนึง ผมไม่รู้จุดหมุนมันอยู่ตรงไหน ตั้งบูมอ่ะ เห็นไหม ไม่มีเหมือนเครนญี่ปุ่นก็จะมีให้เราเลยปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้เป็นกระบอกของเขานะครับเป็นไฮบริดนี่ก็ยืดออกมาแล้วก็ใช้ วิชาที่ผมเอาเครนมาใช้งานก็เพราะอย่างนี้ครับเอามาหมุน อยู่ตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็ยืดได้ครับยืดได้แล้วก็ ปึ๊บเราจะยืดตามแนวนี้แล้วก็ยืดเห็นไหมแล้วก็ คลิกตามเส้นไป ตามเส้นไปตัวนี้ก็ ปึ๊บเห็นไหมมันก็อันไฮไว้เห็นไหม ปึ๊บมา ดี ปึ๊บเรามาดูตรงนี้เขาปิดอะไรไว้ไหม เด่น หลอกเราไม่ได้หรอก ปึ๊บเราคลิกนี่ก็ได้อุ้ย กดอ้อเนาะ แล้วก็ ลงเลยฟืบเห็นไหมก็บอกให้เล็กเห็นไหมเรายืดเท่าไหร่อ่ะเห็นไหมเราก็ทำได้เห็นไหมเราก็ไปปิดเขาตัวนี้ยืด ให้มันเรียบเรียบใช่ไหมเวลาเราจะใช้งานเนี่ย มันเป็น component นะฮะเราก็ต้องยกเดี๋ยวเราทำการยืดบูมดิยืดบูมไหมปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเอาตัวนี้ไปบูมนี้ชักออกไปบูมนี้โอ้โหเยอะจังเลยระเบิดอันนี้ระเบิดตุ้มตั้มไปเลยไม่ได้ปุ๊บ ไม่กุบไว้ เห็นไหม ต้องใช้เทคนิคนิดนึงครับ1 1 1 1 1 1โอ้อันนี้หลอกเราอีกแล้วฝรั่งทำหลอกไว้ถ้าเป็นเครนญี่ปุ่นก็ จะยืดออกได้นะครับอันนี้ก็ทำไว้แค่นี้เนาะวิธีการหมุนนะ เดี๋ยวเราไปลองโหลดเครนญี่ปุ่นมั่งลองดูนะครับลองดูดูปุ๊บนี่เป็นกาโต้เคน ลองดูหลายยี่ห้อครับลองดู กาโต้เคนมาเห็นไหมกาโต้เอานี่มากาโต้เอา300 ตันเลยเห็นไหมกาโต้ เอา200ดีกว่า ที่ยืดไปแล้วปุ๊บมาแล้วปุ๊บ ติดจิ๊บด้วยนะฮะลองดูดิ มาเลือกรุ่นได้นะครับเลือกรุ่นได้เขาก็จะมีรุ่นให้เรา เราก็จะเลือกรุ่น รุ่นยายรุ่นแก่รุ่นอะไรก็มีหมดนะครับ มาลองดูนะครับ วิธีการโหลดนะครับโหลดทางเลือกนะครับโหลดทางเลือกแล้วก็โหลดได้เราไม่จำเป็นต้องไปเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเข้าทาง อื่นนะนี่เป็นกาโต้เป็นเคเนาะนี่ก็จะมีตัวจิ๊บอันใต้ท้องนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีเคนซูมเลียนจีนอะไรของจีนเยอะมาเยอะมาเยอะ เห็นไหมทำเป็นชุดชุดไว้เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายแล้วมา ผมก็จะใช้วิธีการ กดบูมเห็นไหมฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหมครับหดบูมเป็นแต้มแนวสีแดงหดหมดแล้ว เคนนะเราก็หด เห็นไหมครับ เราก็หดบูมยืดบูมได้ ส่วนตัวนี้เป็น สลิงสลิงเห็นไหมสลิงแล้วก็จะมาสลิง ผมใช้วิธีการทำยังไง เข้าไปใช้สเกลเอาก็ได้ครับ สองตัวที่เลยเนาะง่ายๆ ตืดเห็นไหมเราก็เข้าไปพร้อมเขา ลองเล่นดูครับลองเล่นดูเนาะ ไหนเข้าไป เห็นไหมครับเราเลื่อนเอาเลื่อนเอา หรือใช้วิธีนี้ก็ได้ครับครับมันเป็นอยู่แล้วเป็นในเขาทำเป็นในนั่นอยู่แล้ว เป็นใน component อยู่แล้ว component เราสามารถที่ตัดได้เลยก็ได้นะ ถ้าจะให้ดีก็ทำเส้นให้เขานะครับเราโยกย้ายแล้วก็ไปตามเส้นแล้วก็ ถ้ากด move แล้วก็ดึงออกมาตามเส้นเนี่ยตามเส้นให้เขานะครับ ตามเส้นไปคือเห็นไหมครับล็อกตามเส้นไป ล็อกตามเส้นไปเห็นไหมครับว่า เวลาหดหรือเวลาทำอะไรต่างๆนะเราก็ทำไปหดตามเส้นตามอะไรไป ตัวนี้อะไรเนี่ยเอามาดีไหมเอามา อยู่ไหนอ๋อเป็นสลักโอ้สลักจะเป็นลบออก เห็นไหม เอาเฉพาะเนี่ยเราก็เอาฟังก์ชันให้มันได้นะเคนนะ นอนบูมหน่อยนอนบูมไอ้เราจะพิมพ์ทำการนอนบูมนอนบูมปึ๊บหมดนะ เอาหมดยัง เขาทำมาแล้วเข็มทำมาดีนะครับเราใช้รถนี่ใช้ rotate แล้วก็ไปทำหาจุดหมุนที่ไหน เพราะจุดหมุนของเครนเนี่ยของเครนเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปดู เกะกะเหลือเกินปิดก่อน จุดหมุนของกระโดงเครนนี่อยู่นี่ครับ แล้วเราต้องมาหมุนนี่ด้วยนะแต่เพราะว่าเครน ตัวนี้กระบอกไฮดรอลิกมันก็จะต้อง กดลงตามไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับกี่องศา30กดไป30นะ อันนี้ทำไงอันนี้ก็ต้องไป30ต้องใช้ทักษะจำให้ได้นะครับทักษะจำให้ได้ก็คือไป30นั่นเห็นไหม เข้าไป นิดหน่อยเนาะ มองเห็นปุ๊บ เห็นไหมตัวนี้เอาตรงไหนเอาตรงนี้ มันจะมีส่วนเลยส่วนอะไรพวกนี้นะฮะ ปึ๊บ นะ30เซน30 องศา เห็นไหมครับเราก็ทำการตัวนี้แล้วก็ยกลงมาหดลงมานะฮะ ก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับเวลาที่เราหดหรือบูมหรือสวิงหรือแรงต่างนะเราก็ใช้วิธีการผมก็ใช้วิธีแบบนี้ครับ เราก็หมุน นะเวลาเราได้โมเดลมาแล้วก็มาหมุนหมุนตรงไหนจุดหมุนอยู่ไหน เราก็ดูว่าจุดหมุนจุดหมุนก็จะมีมาให้เห็นไหมครับว่าจุดหมุนของเครนอยู่ไหน ตัวใหญ่ไหมตัวนี้ไหม ผมไม่รู้ว่าจุดไหน ปึ๊บ ลองดูนะฮะจุดนี้ไหมเห็นไหม ฟืบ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 ถ้าใครติดตามตัวอันนั้นที่เป็น physical ตัวของนั้นก็ที่ อาจารย์ป้อมเคยทำไว้ที่บ้าน SketchUp ก็ลองเข้าไปดูอาจจะหมุนเครนหมุนอะไร ได้นะครับทำเป็นการหมุนการอะไรนะครับ นี่เราก็ทำการหมุน ผมก็มาใช้วิธีแบบนี้ครับในการนำเสนอนะก็คือ หลายๆมุมหลายๆมุมหลายๆจะได้ดูแล้วมันจะได้สมจริงนะครับว่า มีการยืดนะมีการหดนะเครนอะไรพวกนี้นะครับ ครับเอาไปใช้ได้นะครับ ไป ปรับมุมปรับอะไรได้นะครับพวกเครนตัวนี้ก็ทำเป็น component มาอยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยมีทำเป็น component เป็นชุดแต่ชุดมาสะดวกนะครับ ในการยืดหดหรือทำเบี่ยงมุมเบี่ยงอะไรนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ